อ้าวไม่ติด <laughs> อะไร ไม่ติด เดี๋ยวลองเสียบสายชาร์จดูก่อน อ้าวทุกคน ไม่ติดอ่ะ คืออะไร <laughs> โอ้ยจะได้ทดสอบไหมเนี่ย เฮ้ยไฟไม่ขึ้นเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ ไม่คุ้มแล้ว <laughs> ไม่คุ้มแล้ว สองพัน กว่าบาท และนี่ก็คือสุดยอดเครื่องมหาเทพที่ณเดชน์ได้มาทำการรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับตัวนี้เครื่องศูนย์ไทย P ห้าสิบ Pro แรม สิบหก กิก รอม เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิกนะครับหน้าจอความละเอียด สอง เค ขนาดหน้าจอ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วสุดยอดโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับแพ็กเกจเขามากันแบบนี้เลยนะ คือต้องบอกว่า เริ่มชินกับแพ็กเกจของเครื่องมหาเทพแล้วนะครับปกตินี่ถ้ามาเป็นกล่องนี่จะตกใจเลยนะครับ มาเป็นซองนี่รู้สึกว่ามันคุ้นละ มาบ่อย <laughs> อ่ะตัดยังไงดีอ่ะตัดอย่างนี้ดีกว่าเครื่องมหาเทพของเรานะครับ แท้แดน บับเบิ้ลนี่ห่อบางไปนิดนึงนะครับ มา ตัดไป อิช นี่นะครับสุดยอดเครื่องมหาเทพ P ห้าสิบ Pro พัดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะ อ่าตัวกล่องจะเป็นแบบนี้ไม่มีซีลนะครับ อันนี้คือสีทองที่ณเดชน์ได้ทำการสั่งไปนะครับสั่งสีทองตัวกล่องดูมีรอยนะครับดูไม่ใหม่นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรซีลนะครับ แกะดูพร้อมกันเลยนะครับ ปุ๊บ มาแล้วมาแล้ว เนี่ยในกล่อง ดูในกล่องก่อนนะครับก็จะมีเหมือนเดิมก็คือหูฟัง สายชาร์จแบบ Type C นะครับนี่ ได้ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C จริงด้วย อะแดปเตอร์ จ่ายไฟ Max ศูนย์จุดสอง เหรอ โอเคอันนี้ใครดูออกพิมพ์มาบอกได้เลยด้วยนะครับเขาหมายความว่าอย่างไรนะครับมีเคสซิลิโคน มีฟิล์มกระจกให้มานะครับเดี๋ยววางก่อน มีฟิล์มกระจกให้มาด้วย นี่มีเข็มจิ้มซิมมีมีคู่มืออะไรสักอย่างนะครับมันนวลโอเค อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้นะครับ เคสซิลิโคนดูกันอีกทีก็จะเป็นเคสยาง ทรงคล้ายของ huawei P ห้าสิบ Pro เลยนะครับ แต่เคสมันเก่าไปหน่อยนะ ดูสิเห็นไหมโอเคไม่เป็นไรนะครับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ มาดูเครื่องมหาเทพกัน นี่ สวยไหม ดูดิ เธอไม่ธรรมดานะครับ body สวยอยู่นะ ฮ่า body สวย แกะนี่ออกก่อน นี่ ดู body ตัวเครื่องของเขานะครับ อือหือ body นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ เหมือนในคลิปเลยนะครับ ดูกล้องนะครับ แหมอยากแกะให้ทุกคนดูจังเลย <laughs> ว่ากล้องกี่ตัว ก็ด้านหลังนี้ต้องบอกว่าตรงปกนะครับ ตรงปกตามที่เขาโฆษณาไว้ ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C โอเค มาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ ดูด้านหน้านะครับ เหมือนคล้ายกับว่าเต็มหน้าจอนะครับ ถ้าได้เต็มหน้าจอแบบนี้ก็โอเคอยู่นะ สองพัน กว่าบาท เปิดออกมา ปึ๊บ แล้วก็มีการติดฟิล์มกันรอยมาให้แล้วนะครับ อันนี้ฟิล์มเราไม่ต้องแกะเนาะ ติดฟิล์มกันรอยมาให้ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง มีปุ่มปิดเปิดเครื่อง มีรูเล็กๆ น่าจะเป็นรูรีเซ็ตนะครับ ที่ด้านล่างของตัวเครื่องมีช่องลำโพง ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C มีไมค์ช่องเสียบหูฟังนะครับ ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องไม่มีปุ่มอะไรนะครับ ไม่มีช่องอะไร แล้วก็ในส่วนของด้านบนจะมีถาดใส่ซิม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถาดใส่ซิมจะสามารถใส่ซิมได้กี่ช่องนะครับ เอ้ย แข็งเหมือนกันนะ อือหือ กดไม่ได้ เอ้ย โอเค โอ้โห อือหือ มันลึกพอสมควร นะครับ มา นี่ช่องถาดใส่ซิมของเขา ถาดใส่ซิมจะเป็นแบบไฮบริดนะครับ ก็คือสามารถใส่ซิมได้สองช่อง ช่องนี้กับช่องนี้ ถ้าใครต้องการใส่เมมนะครับ ก็จะใส่ได้เมมหนึ่งช่อง แล้วก็ซิมหนึ่งช่องตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กดเปิด อ้าว ไม่ติด อ้าว ไม่ติด <laughs> อะไร ไม่ติด อ้าว ไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวลองเสียบสายชาร์จดูก่อน เอ้า เอ้า ทุกคน ไม่ติดอะ คืออะไร <laughs> โอ้ย จะได้ทดสอบไหมเนี่ย เฮ้ย ไฟไม่ขึ้นเหรอ เดี๋ยวนะ เพื่อความมั่นใจนะครับว่าสายชาร์จเราใช้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือสายชาร์จของณเดนะครับ ณเดใช้สายของ Infinix นะครับ ตัวนี้ Infinix ศูนย์ แปด ไอ ที่ณเดใช้งานอยู่นะ ลองเสียบดูนะครับ นี่ ชาร์จได้นะ ดูนะ อันนี้ชาร์จได้นะครับ มา เฮ้ย ไม่ติด เอายังไงดี อืม เดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะครับ สักชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันอีกที
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ หลังจากที่เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ณเดก็ได้ทำการชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ ตอนนี้ก็ได้แบตมาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันต่อเลยนะครับ มา คราวนี้เปิดเครื่องพร้อมกันอีกที นี่ เวลคัมมาแล้วนะครับ นี่เสียงที่คุ้นเคยทุกคน เวลคัม เปิดหน้าจอเปิดเครื่องมา นี่เขาก็จะมีแอปมาให้ตามนี้นะครับ เลื่อนขึ้นไม่ได้นะครับ ซ้ายขวาได้ มาดูที่ขอบจอของตัวเครื่องก่อนนะครับ ก็ โอเคอยู่นะ พอได้นะครับ ถือว่าพอได้ ขอบไม่ได้หนามากนะครับ จะมาหนาที่ช่วงล่างนี้นิดหน่อยนะครับ หน้าจอดูสีจืดนะครับ สีไม่ค่อยดูเข้มนะ มาดูที่ System นะครับ About Phone ดูว่าเขาใส่อะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้นี่ ชื่อโมเดล P ห้าสิบ Pro Plus RAM สิบหก กิก ROM เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิก Android สิบ มาเช็คเลยนะครับ อันนี้เป็น Android สิบ ที่ต้องบอกทุกคนว่าเป็น Android สิบ แบบปลอมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันดูอีกทีนึง เดี๋ยวนะเดทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกันแป๊บหนึ่งนะครับ ลองเข้าเน็ตดูก่อน โอเค ตอนนี้ก็ Connect เรียบร้อยแล้วครับ ตัวสัญญาณ Wi-Fi จะรองรับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ ไม่ได้รองรับตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์ มา เดี๋ยวเรามาตั้ง Time Zone ก่อนนะครับ Time Zone ก็จะเป็น Bangkok ตัวนี้ เดี๋ยวดูวันที่วันเวลา วันนี้วันพฤหัสที่ สิบ นะครับ เวลาตีหนึ่งสามสิบนาที โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แหม สีมันดูจืดไปจริงๆเนาะ เปลี่ยน wallpaper ได้ไหม นี่ไง wallpaper โอเคดูดีขึ้นแต่ก็จืดเหมือนเดิม <laughs> อ่ะเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ มา แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวณเดชน์ทำการติดตั้งแอปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาทดสอบกันต่อตอนนี้ณเดชน์กำลังตั้งค่าสแกนนิ้วบนหน้าจอนะครับ เพราะว่าในสเปคนะครับเขาบอกว่าสามารถสแกนนิ้วบนหน้าจอได้โอเคตอนนี้ก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับ อ่ะลองดูนิ้วที่สอง ลองตั้งสักสองนิ้วดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับว่าการสแกนนิ้วบนหน้าจอจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่มีสแกนที่ด้านหลังนะครับไม่ได้มีสแกนที่ปุ่มอะไรนะ เขาบอกว่าสามารถสแกนนิ้วบนหน้าจอได้โอเค มามาทดสอบกันนะครับ โอ้โหโอเคสองนิ้วก็คือณเดชน์ใช้นิ้วโป้งซ้ายมือกับนิ้วชี้นะครับ ลองดูสิ อ่า นี่แล้วยังไงสแกนนิ้วอ่ะ จ้าจ้าดูนะ โอ้โห ถ้าปิดหน้าจอจะสแกนไม่ได้นะครับ ลองเปิดหน้าจอดู นี้ สแกนได้นะครับเดี๋ยวเราลองใช้นิ้วที่ไม่ได้ตั้งค่าสแกนดูนะ โอ้สแกนได้เหมือนกันนะครับ สแกนได้ทุกนิ้วเลยนะครับ อ่ะ โอ้ ไม่ต้องใช้นิ้วนะครับก็สแกนได้ อ่ะข้อศอกดูนะ เป็นไงนี่มันสุดยอดของนวัตกรรมเลยนะครับสามารถใช้ข้อศอกสแกนได้ มีอะไรอีกไหม อุ้ย ใช้เล็บสแกนได้เหมือนกันนะครับ ไม่ธรรมดาเห็นไหม <laughs> สนุกอ่ะเครื่องนี้ลองสแกนนิ้วจุดอื่นได้ไหม นี่ ไม่ได้นะครับ ถ้าเราสแกนจุดอื่นก็จะไม่ได้ ต้องกดจุดเดิมที่เขากำหนดนะครับ <sighs> แล้วมันจะปลอดภัยไหมล่ะ ในสเปคบอกว่าสแกนหน้าได้แบบเร็วมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสแกนหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะครับณเดชน์หาที่สแกนหน้าไม่เจอนะครับ ดูสิ ไม่มีให้เลือกสแกนหน้านะครับไม่น่าพลาดนะณเดชน์ไม่น่าจะหาไม่เจอนะครับ นี่ไงเห็นไหมไม่มีเลยนะทุกคน สรุปไม่มีสแกนใบหน้านะครับแต่สแกนนิ้วสแกนได้นะครับใช้นิ้วไหนก็ได้ใช้ส่วนไหนของร่างกายสแกนก็ได้นะครับขอเพียงแค่คุณเอาอะไรก็ได้นะครับมาให้โดนตรงนี้ มันก็จะสแกน ผ่าน <laughs> แบบนี้นะครับ โอเคเราตัดเรื่องของการสแกนหน้า ไปนะครับ มาดูเกี่ยวกับการใช้งานโซเชียลกันบ้าง เริ่มจาก Facebook นะครับ อ๋อ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเข้าณเดชจะทำการเคลียร์แรมก่อนนี่ ไม่มีแอปอะไรเปิดค้างนะครับ เดี๋ยวดูพร้อมกันเลย Facebook ไป ดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ อืม ถือว่าไม่ได้ช้านะครับ พอได้อยู่นะ เออ <laughs> อันนี้คือการปัดนะครับ ก็มีกระตุกมีแหลกนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดเสียงก่อน ถามว่าดูได้ไหมก็ดูได้นะครับ Facebook เล่นได้ แต่มีความแหลกอยู่นะ นี่คือแรมสิบหกกิกนะครับ <laughs> แรมสิบหกกิก ทำได้เท่านี้นะครับ มา แรมสิบหกกิก ดูสิ ดูสิทุกคน ดู อันนี้ Facebook นะครับ อ่า เคลียร์ก่อนนะ ไม่มีอะไรนะครับ มา แอปต่อไป Instagram ความไวเป็นของปีศาจนะครับ แรมสิบหกกิก <laughs> เป็นไงบ้าง นี่คือ Instagram ถ้าเอาตรงๆว่าเล่นได้มันก็เล่นได้อยู่นะ มาดูในส่วนของ TikTok นะครับ นี่แอปยอดนิยม ถ้าเทียบกับเครื่องมหาเทพรุ่นอื่นๆนะ ยังถือว่าการเข้าใช้งานแอปยังทำได้ดีอยู่ ดีอยู่นี่หมายถึงดีกว่ามหาเทพเครื่องอื่นนะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ TikTok TikTok จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเสียงด้วยอ่ะ
ให้อภัยให้พ่อก็ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิเมสึมิดาให้หนูนะคะ
ก็แหลกนะครับ TikTok นี่คือถือว่าแหลกเลย
รัตนา ไม่ต้องเรียกนี่ฉันปวดหัวมากเลยนะ
อ่าดู
รัตนา เรียกทำไมวะ รัตนา ว่ายังไง รัตนา ว่ายังไง
ดูนะครับ
คำว่าหักหลังมันน่ากลัว
แม่ คะ หนูอยากกินสปาเกตตี้อ่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้นะ ค่ะ เขาอยากกินทอดมันกุ้งอ่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวทำให้นะ
ก็ตามนี้นะครับ TikTok เคลียร์แรมนะครับ เคลียร์แรมทุกครั้งก่อนเข้าแอปนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ YouTube กันบ้าง YouTube นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเปิดที่ความละเอียดสูงสุดที่เครื่องนี้จะลองเปิดดูได้นะครับ ถ้าในสเปคของตัวเครื่องนะครับ เขาบอกว่าหน้าจอความละเอียด สอง เค สอง เค เลยนะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ตอนนี้ ยังไม่เข้า YouTube เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย เร็วๆ <laughs> เร็วๆสิ อย่านิ่ง อย่านิ่ง นั่นไง อะไรเนี่ย เฮ้ย มันโหลดนานไปหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเคลียร์แรมอีกรอบหนึ่ง มันอาจจะค้างเคิ้งอะไรต้องมีบ้างนะครับ เราก็เข้าใจเขา กดเข้ามาใหม่นะครับ ก็ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวกดเร่งความเร็วไปก่อนเนาะ ดูสิ เอาเรื่องเหมือนกันเนาะ YouTube อ่ะ มาแล้วนะครับ แหม บ่นนิดหน่อยปุ๊บมาเลยนะครับ ดูไฟล์ความละเอียด สี่ เค นี่ อ่า มาดูพร้อมกันนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอของ YouTube นะครับ สามารถเปิดความละเอียดได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ไป กระตุกนะครับ <laughs> เครื่องไม่ค่อยไหวนะ ก็คือบางจังหวะก็ยังถือว่าดูได้อยู่นะครับ แต่ก็มีบางจังหวะที่กระตุกนะ ต้องบอกว่าที่สามารถดูได้ก็เพราะว่าความละเอียดของหน้าจอมันไม่ถึง Full เอช ดี ทำให้เวลาที่เราเปิดความละเอียด Full เอช ดี มันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้เปิดความละเอียด Full เอช ดี งงไหม ไม่งงเนาะ อ่า เดี๋ยวทดสอบดูอีกที แต่อันนี้คือทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองมาที่ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ มา ดีขึ้นไหม ถือว่าดีขึ้นนะครับ เปิดดูได้นะ ถ้าจะเอาความละเอียดของตัวเครื่องจริงๆนะครับที่ดูได้แบบโอเคนะครับ ของรุ่นนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ ถ้าคุณผู้ชมซื้อเครื่องรุ่นนี้มาแล้วต้องการจะดู YouTube แบบให้มันไหลลื่นตัวนี้ ให้เปิดที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ ดูได้แน่นอน อย่าไปเปิดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับกระตุกนะครับ โอเคอันนี้คือในส่วนของ YouTube แต่การใช้งานการปัดอะไร ค่อนข้างที่จะช้านะครับ แบตจะหมดอีกแล้ว แป๊บเดียวเองอะ ชาร์จมาไว้ชาร์จมาแล้วแป๊บเดียวเองแบตจะหมดอีกแล้ว นี่มาดูช่องนี้กันนะครับช่องนี้คนรีวิวหน้าตาดีนะครับ Green Apple Online นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดให้เป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือกดติดตามแล้วถ้าใครที่กดแล้วไม่ต้องกดอีกนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวมา อ่ามาดูคลิป อันนึงเดี๋ยวนะ นี่ดูอันนี้ก็ได้ ดูนะครับถ้าเราดูคลิปทั่วไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอกดข้ามโฆษณาไปก่อนเนาะ
หน้าจอของรุ่นนี้จะเป็น AMOLED นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สามพันสี่สิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ Quad เอช ดี พัน กล้องหลังจะมีอยู่ สาม ตัว ความละเอียด สิบหก ล้าน สิบสองล้านและก็
นี่นะครับ
สิบสามล้านกล้องหน้ามีอยู่สอง
ถ้าเราเปิดความละเอียดอยู่ที่
ตัวความละเอียด
สี่ร้อยแปดสิบพี
ยี่สิบ ล้าน และก็ แปด ล้าน
ดูตั้งแต่
สามารถถ่ายวิดีโอ
อันแรกดีกว่า
เปิดสลับกันได้เลย
ถ้าความละเอียดนี้ถือว่าดูได้อยู่นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้อ่ามาทดสอบในส่วนของเรื่องเสียง เฮ้ย อะไรอะแบตหมดเหรอ เมื่อกี้ขึ้นเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้า จะรีวิวเสร็จไหมเนี่ย อาย แบตหมดเร็วมากนะครับเห็นไหมหมดเกลี้ยงเลย โอเครอกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวชาร์จแบตให้พอมีแบตแล้วก็เดี๋ยวมาทำการทดสอบรีวิวกันอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อเนาะ
สามสิบนาทีผ่านไป
ก็คือเมื่อกี้นะครับหลังจากที่ณเดชาร์จแบตได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กดเปิดเครื่อง เครื่องค้างนะครับเปิดไม่ได้นะครับ ค้างอยู่ที่คำว่า welcome ค้างค่อนข้างที่จะนานมากนะครับก็เลยได้ทำการลองดึงสายชาร์จออกลองกดปุ่ม power ค้างเพื่อรีบูตเครื่องก็ไม่ติดนะครับ ก็ทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีก็ติดอันนี้ก็คืออีกอาการหนึ่งที่ณเดเจอนะครับหลังจากที่เครื่องเปิดติดได้แล้วนะครับก็ขึ้นที่หน้าจอแบบนี้นะครับกระบวนการ system ไม่ตอบสนองคุณต้องการปิดหรือไม่ เราไม่ปิดนะครับ โอเค เวลาถูกรีเซ็ตไปด้วยนะครับ เราคงต้องเข้ามาตั้งเวลาใหม่ หึ Wi-Fi ก็หลุดด้วยนะ เดี๋ยวลองเข้า Wi-Fi ดูก่อนดีกว่า ก็เลยไม่แน่ใจจะรีวิวเสร็จหรือเปล่า โอเคเข้า Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ขึ้นอะไรอีกแล้วเนี่ย อ่า โอเคตอนนี้เป็นเวลาปัจจุบันแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อตอนนี้ก็ดึงสายชาร์จออกก่อนนะครับมีแบตเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปลุยกันต่อนะครับเมื่อกี้ถึงการทดสอบเรื่องเสียงนะครับ กดเข้า YouTube นานอีกแล้ว น่าหนักใจเหมือนกันนะครับเพิ่งใช้เครื่องมานี่ก็ มีค้างนะครับมีแบตหมดเร็วเปิดไม่ติด ตอนนี้มาเข้า YouTube ก็เข้านานอีก นี่แค่ YouTube นะเนี่ย นี่คือความเร็วของแรมสิบหกกิก รอมเจ็ดร้อยหกสิบแปดกิก ซี พี ยู สิบแกน Android สิบ <laughs> สุดยอด นี่ก็ยังไม่ติดเลยนะครับ นี่หรือว่ามันค้างเนี่ย โอเคเข้าได้แล้วนะครับ เวลาไถฟีดของ YouTube นะครับ กระตุกมากเลยนะดูสิ ในส่วนของลำโพงนะครับลำโพงของตัวเครื่องจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับก็คือที่ด้านล่างตรงนี้ ที่ด้านบนไม่ใช่นะครับที่ด้านบนจะเป็นลำโพงสนทนา
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.
เสียงก็ถือว่าพอได้นะครับเสียงค่อนข้างที่จะออกแหลมนะ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคที่แท้จริงของเครื่องรุ่นนี้กันดีกว่านะครับเครื่องศูนย์ไทย P ห้าสิบ Pro Plus ตัวนี้สเปคที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับที่เขาบอกว่าแรมสิบหกกิกแรมที่แท้จริงของเครื่องรุ่นนี้ก็คือหนึ่งกิกนะครับตามนี้เลยนะครับประมาณหนึ่งกิกเท่านั้นเอง ในส่วนของ ROM นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดตอนนี้ก็คือ ห้าจุดสี่ กิกนะครับ ถ้ารวมเกี่ยวกับของระบบไปก็ประมาณ แปด กิก หมายความว่า ROM ที่เขาเขียนว่า เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิก ที่แท้จริงมีอยู่แค่ แปด กิกนะครับ ก็คือตัวนี้ ในส่วนของอ่า ROM ไปแล้วนะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ที่เขาบอกว่า สิบ core นะครับ สิบ แกนสมอง จริงๆทำงานแค่ สี่ แกนเท่านั้นนะครับสำหรับ Android นะครับ ที่เขาแจ้งว่าเป็น Android สิบ แท้จริงแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็น Android เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ Lollipop ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ที่เขาบอกว่าแบต หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ จริงๆแล้วแบตอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของความละเอียดของหน้าจอที่เขาบอกว่าหน้าจอ สอง เค นะครับ แท้จริงแล้วความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ คิว เอช ดี นะครับ Q ตัวเล็กนะครับ คิว เอช ดี แล้วก็ความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูณ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ในสเปคเครื่องนะครับ เขาบอกว่าหน้าจอ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ถ้าที่ณเดวัดได้นะครับ หน้าจอจะอยู่ที่ประมาณ หก จุดเท่าไหร่เนี่ย หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า ก็คือณเดวัดจากมุมนี้ มาถึงมุมข้างล่างนี้เลยนะครับ ได้ประมาณ หกจุดห้า ในสเปคเขาแจ้งว่า เจ็ดจุดหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ตรงนะครับ ที่เขาบอกว่ากล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กล้องหน้า กล้องหน้าก็จะดูเบลอๆแล้วก็ออกแดงๆหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวได้ลองถ่ายรูปข้างนอก แล้วก็ลองมาใส่ให้ดูนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นี่คือความละเอียดของกล้องหน้านะครับ สามสิบสอง ล้าน มันได้เท่านี้นะครับ แล้วก็มาดูความละเอียดของกล้องหลังนะครับ เขาแจ้งว่าความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านนะครับ หกสิบสี่ ล้านเลยนะ ความละเอียด หกสิบสี่ ล้าน มัน มันก็ไม่ถึงนะครับ คุณพระมีให้เปิด อี ไอ เอส ด้วยเหรอเนี่ย อันนี้ก็ไม่จริงอีกนะครับ ก็ความละเอียดของวิดีโอเขาไม่มีให้เราดูนะครับ นี่คือกล้องหลังนะครับ ที่เขาบอกว่าความละเอียด หกสิบสี่ ล้านนะครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ พวกนี้ไม่ใช่นะครับ กล้องจะมีอยู่ตัวเดียวก็คือมุมนี้ มุมนี้นะครับ ข้างๆจุดสีแดงตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าสังเกตง่ายๆนะครับ ดูนะ ดูที่เลนส์กล้องนะครับ มันก็จะกลมดิ้ง เห็นไหม มันก็จะกลมดิ้ง แต่ถ้าเลนส์จริงนะครับ มันก็จะไม่มีวงกลมแบบนี้ เห็นไหม อันนี้ไม่ต้องแกะเครื่องก็ดูออกนะครับ เห็นไหม มันก็จะต่างกันแบบนี้ แล้วก็หรือว่าเวลาเราเอานิ้วปิดตรงนี้ มันก็จะเป็นนิ้ว อ้าว อ้าว ค้างเลยอ่ะ โอเค นี่เห็นไหม อันนี้คือเอานิ้วปิดนะครับ สรุปกล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านไม่จริงนะครับ แล้วก็กล้องมีอยู่แค่ตัวเดียว อ่ะ โดยรวม นะครับ ตัวเครื่อง ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ยอมรับเลยนะครับ ตัวเครื่องตัว body ของตัวเครื่องนี่เขาทำมาสวยเลยนะ เห็นไหม เขาทำมาดูดีเลย หน้าจอด้านหน้า ดูภายนอกถือว่าพอได้นะครับ ไม่หนามาก แต่ความละเอียดของหน้าจอไม่ได้นะครับ ความสว่างของหน้าจอไม่ได้ สีของหน้าจอที่แสดงมันก็ไม่ได้สดมากนะครับ สีออกซีดๆนะครับ การใช้งานโซเชียลก็มีแหลกมีกระตุกนะครับ TikTok กระตุกเยอะ YouTube นี่ถ้าจะดูให้ไหลลื่นต้องดูที่ความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ พี ถ้าใครจะมาดู Netflix ดูไม่ได้นะครับ Netflix Netflix ไม่สามารถโหลดได้ เพราะว่า Netflix ต้องเป็น Android แปด ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ Android ห้าจุดศูนย์ โหลดไม่ได้นะครับ ถ้ากดแล้วก็จะไม่มีแอป Netflix ให้เราโหลด ถามว่าคุ้มไหมสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่า คุณต้องตัดสินใจเอาเองแล้วแหละ <laughs> นะครับว่าจากที่ณเดรีวิวมาคุณชอบหรือเปล่า มันพอไหวกับที่คุณเล่นหรือไม่นะครับ ตามนี้ก็แล้วกัน และถ้าใครอยากให้ณเดรีวิวเครื่องรุ่นไหนนะครับ พิมพ์มาคุยกัน พิมพ์มาบอกกันที่ช่องคอมเมนต์ได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ